ไปดูกันต่อที่นครราชสีมานะครับชาวบ้านซับเจริญเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่สนเลยว่าราคาพืชผักหรือว่าของกินของใช้ต่างๆเนี่ยจะแพงแค่ไหนนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีมินิมาร์ทอยู่ในป่าอย่างน้อยเนี่ยช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพลงได้ครับอยากได้อะไรเข้าไปเก็บนะครับมีผลผลิตให้เก็บกันตลอดทั้งปีแต่มันก็จะรกนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การเดินเข้าไปนะก็ต้องนี่ฮะมีทางอย่างนี้นะครับที่หมู่บ้านซับเจริญชาวบ้านเขาช่วยกันทำนะครับอยู่ในตำบลโคกกระชาย
เหนียวเหลือนะเดี๋ยวติดไหน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับท้ายหมู่บ้านเดินไปหน่อยก็จะเป็นสวนป่าที่เขาปลูกใหม่มีหน่วยงานภาครัฐนะครับจัดโครงการปลูกป่าทดแทนป่าเดิมที่เสื่อมสภาพไปยิ่งทิ้งระยะเวลาเนิ่นนานก็ทำให้เกิดผลพืชผลทางการเกษตรต่างๆมากมายเติบโตนะครับจน
โอ้แต่ว่าเนี่ยกินในเปลืองพริก
มีเรื่องของนะต้นไม้ต่างๆพืชผักสวนครัวที่
นี่ใส่กรอกเนี่ยโอ้ยเม็ดเดียวกินใส่กรอกได้3อัน
ค่ะ
เติบโตเขาบอกส่วนหนึ่งอาจจะมาจากนกหรือว่าหนูด้วยนะ
อา
ที่ออกหากินแล้วก็ถ่ายมูลทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆช่วยทำให้มันกระจายไปทั่วบริเวณเลยแล้วจุดแรกตรงนี้ครับเขาบอกเป็นดงต้นพริกนี่เข้ามาก็จะเจอต้นพริกซึ่งชาวบ้านที่นี่เรียกว่าพริกขี้กามีให้เก็บกันทั้งปีเ
เมล็ดอา ค่ะ
ของแซ่บ
หลือจากกินก็เก็บขายเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะครับจุดที่2เป็นดงมะเขือพวงนี่เขาบอกแม้ว่าจะไม่ดกไม่สวยงามเหมือนที่วางขายในท้องตลาดแต่ก็สามารถรับประทานได้ปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนซึ่งก็บอกว่าช่วงนี้ก็จะมี2ชนิดเนี่ยครับที่ให้ผลผลิตเยอะนอกจากนั้นก็จะมีพืชผลที่ขึ้นตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นต้นกระบุกหรือว่าเห็ดป่าเรียกได้ว่ามีให้เก็บขายเก็บกินกันได้ตลอดทั้งปีครับ
นี่ของแซ่บของแซ่บ
ครับผมไม่มีใครปลูกครับผมธรรมชาติล้วนๆครับผม
อืม อย่างมะเขืออย่างเงี้ยเขาไปขายกันยังไงครับ
มะเขือก็ราคาตามท้องตลาดครับที่ขายได้พีคสุดที่พาชาวบ้านมาเก็บก็โลละเกือบ60 บาทครับถ้าออกหน้าฝนตกดีๆออกเยอะก็ชาวบ้านก็ยิ้มออกครับผม
อืม อืม
ไม่ได้ลงทุนอะไรแค่เอากรรไกรกับตะกร้ามาก็เก็บได้เลยทั้งพริกทั้งอะไรครับเก็บได้หมดครับผมแถวนี้มีเยอะครับผม
คุณพี่ใส่เสื้อกองทัพบกด้วยอ่ะ
<chuckles>
ทันกระแส
ใช่
ไม่ได้เป็นสายลับอะไรเนาะ
แต่ชอบคำว่ามินิมาร์ตในป่า
ครับ
ค่ะ
มันให้อารมณ์เหมือนแบบชอปปิงเบาๆ
อืม
เดินเข้าป่าไปชอปปิง <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากได้อะไรเก็บเอาเลย
<chuckles>
แล้วก็แม้ว่าจะไม่ติดแอร์แต่ว่าก็ฟรีทุกรายการสินค้าใช่ไหม
อา ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไปกันต่อนะครับที่สุพรรณบุรี สวนอินทผลัมนะครับบนพื้นที่17ไร่นะครับอันนี้อยู่ที่อำเภออู่ทองครับ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยคือคุณจีราวุฒินะครับเขาบอกว่าเป็นผู้ฝึกสอนกีฬามวยปล้ำทีมชาติไทยมาก่อนนะครับร่วมกับภรรยาอยากจะสร้างอาชีพหลังเกษียณนำสายพันธุ์อินทผลัมนะครับจากต่างประเทศมาปลูก1ปี9เดือนออกลูกดกแบบนี้แล้วคุณ โอ้นะก็เก็บขายได้นะครับแล้วก็ยังไม่พอเนี่ยมีต้นปาล์มต้นทุเรียนกล้วยขนุนส้มโอมะนาวไร้เมล็ดปลูกผสมผสานนะครับให้เกิดรายได้หมุนเวียนช่วงนี้ไอ้ต้นลูกนี้ออกลูกใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
พอในช่วงเวลาถัดไปอีก 2-3 เดือนก็อุ้ยนี่ส้มโอใช่ไหม มะนาวใช่ไหมครับมีหลายชนิดเต็มไปหมดเลยปัจจุบันก็เริ่มส่งขายทั้งหน้าสวนแล้วก็ตลาดออนไลน์และก็มีรายได้เสริมนะครับต่ำๆกว่าก็ 30,000 บาทต่อเดือนใครสนใจอยากจะศึกษาอยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้เขาต้อนรับนะครับปักหมุดไปได้ที่ภูโพทองนี่นะครับที่บ้านหนองโพตำบลดอนคาอำเภออู่ทองครับสอบถามหรือว่าสั่งซื้อผลผลิตได้ตามช่องทางที่เราขึ้นหน้าจอนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ